วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตรงประเด็นกับผมรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะครับที่เห็นเปิดไปเมื่อต้นรายการเมื่อสักครู่นะครับก็คือบรรยากาศของเทศกาลลอยกระทงในปีที่แล้วพร้อมกับบทสรุปนะครับซึ่งก็จะเห็นได้เลยถึงปัญหาที่ตามมาภายหลังจากการปล่อยกระทงออกจากมือของเราเพียงแค่ไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับที่สำคัญก็คือวันนี้ก็ยังมีหลายๆคนที่จะจับจองนะครับแล้วก็เตรียมกระทงไปลอยกระทงกันในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเลยนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเวลานี้เตรียมกระทงกันไว้บ้างหรือยังนะครับหรือว่าถ้าจะเปลี่ยนมาใช้กระทงแบบออนไลน์อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ที่ต้องชวนคุยกันในเรื่องนี้ในวันนี้นะครับก็เพราะว่ากิจกรรมลอยกระทงนั้นถือว่าถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างต่อเนื่องเท่านั้นยังรวมไปถึงในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจในชุมชนให้เพิ่มมากขึ้นภายในคืนเดียวด้วยนะครับอย่างกรุงเทพมหานครเองที่เพิ่งจะไปเปิดงานลอยกระทงวิถีไทยที่คลองผดุงกรุงเกษมภายใต้คอนเซปต์สร้างสีสันบนผืนน้ำด้วยไฮไลท์สายธารประทีปห้าพื้นที่อัตลักษณ์นะครับโดยยกเอาอัตลักษณ์ของประเพณีลอยกระทงของแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่สุโขทัยตากสมุทรสงครามและก็ร้อยเอ็ดนะครับรวมเอาไว้ที่เดียวเลยที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับโดยหวังว่าจะช่วยบูมรายได้ในพื้นที่เนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับพร้อมที่จะส่งเสริมในเรื่องของภาพลักษณ์ประเพณีลอยกระทงในมิติใหม่เพื่อที่จะใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวนั้นใช้การลอยกระทงในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าจะเป็นการลอยกระทงออนไลน์ลอยกระทงหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวก็ดีนะครับเพื่อที่จะช่วยกันลดปัญหามลพิษทางน้ำที่จะเกิดขึ้นภายในคืนนี้คืนเดียวเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ขณะที่บางฝ่ายนะครับก็มองเหมือนกันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการลอยกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติก็ตามนะครับแต่ว่าล่าสุดเพจคนอนุรักษ์ที่เปิดภาพเต่าทะเลนะครับพอตายเนี่ยในท้องไปพบเลยนะครับว่ามีทั้งเศษซากใบตองตะปูตัวเล็กลวดเย็บกระดาษนะครับซึ่งก็ล้วนแต่เป็นอันตรายกับสัตว์ทะเลถ้าเกิดว่าเผลอกลืนเข้าไปนะครับ ไม่นับรวมข้อสังเกตในเรื่องของกระทงโฟมนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่หลุดรอดจากแม่น้ำแม่น้ำสายหลักนะครับออกไปสู่ทะเลและก็แตกตัวเป็นไมโครพลาสติกด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับยังพบบริเวณของชายทะเลบางแห่งด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ขึ้นคำขวัญจัดงานลอยกระทงลงทะเล นิยามนี้นะครับก็หมายถึงการทิ้งขยะลงทะเลหรือไม่โดยเรียกร้องให้หยุดกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเสียงจากคนชายฝั่งทะเลที่ส่งเสียงมาด้วยนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุหลักสำคัญนะครับที่ทำให้หลายฝ่ายรณรงค์ที่จะทำให้การลอยกระทงในปีนี้ทำอย่างไรที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับรวมถึงการจัดลอยในพื้นที่ปิดเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ค่อนข้างง่ายด้วยเหมือนกันนะครับไทย พี บี เอส ได้ไปรวบรวมนะครับในการประกาศว่าเอ๊ะจะมีพื้นที่สวนสาธารณะที่ไหนบ้างในกรุงเทพมหานครนะครับที่จะสามารถเปิดให้ร่วมกิจกรรมลอยกระทงกันได้นะครับไปลอยกระทงซึ่งทางกทมเขาก็จัดการกับขยะกระทงให้มากให้ง่ายมากขึ้นนะครับใกล้สวนไหนคุณผู้ชมสามารถเดินทางกันไปได้เลยนะครับนอกเหนือจากพื้นที่อื่นๆก็มีการจัดกิจกรรมชวนไปดูไอเดียทางเลือกลอยกระทงแบบอื่นๆในโลกออนไลน์กันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมเป็นแสงเนี่ยครับสีเสียงอยู่บนผืนน้ำอันนี้ไม่ใช่ผืนน้ำนะครับแต่ว่าเป็นการออกแบบลอยกระทงแบบออนแบบออนไลน์นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปร่วมลอยกระทงกันได้โดยนายสานนท์หวังสร้างบุญนะครับรองผู้ว่ากทมก็บอกว่าเป็นกิจกรรมลอยกระทงแบบดิจิทัลนะครับเพื่อที่จะช่วยลดขยะลงในแม่น้ำลำคลองมีวันนี้วันเดียวนะครับที่คลองโอ่งอ่างไม่ต้องซื้อกระทงนะครับแต่ว่าสามารถที่จะไปร่วมสนุกกันที่คลองโอ่งอ่างได้เลยนะครับโดยเป็นการวาดรูปบนกระดาษที่กทมนั้นเตรียมเอาไว้สามารถระบายสีเขียนชื่อเขียนอวยพรเขียนความในใจและลอยเป็นแสงไฟลงในคลองได้เลยนะครับรองสานนท์ยังบอกด้วยนะครับว่านี่เป็นไอเดียของคุณต้อมหนึ่งในคณะกรรมการเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของกทมด้วยครับ ไปดูกันที่ผู้ว่ากทมอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กันบ้างนะครับก็บอกว่ายังมีอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับก็คือการลอยกระทงปัญหาไปที่ทราฟฟี่ฟองดูครับลอยปัญหาไปถึงผู้ว่าแล้วนะครับผู้ว่าจะส่งต่อไปให้ทางสำนักงานเขตเพื่อหาทางแก้ไขนอกจากจะร่วมลดขยะแล้วนะครับก็ยังคงประเพณีอันดีงามเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเรามาย้อนดูสถิติของกระทงที่สุดท้ายแล้วกลายเป็นขยะ ย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะพบเลยนะครับว่าจำนวนของกระทงนั้นมีแนวโน้มที่ลดลงก็จริงนะครับ และกระทงโฟมก็ลดลงเรื่อยๆ เว้นแต่ปีที่แล้วครับที่เพิ่มขึ้นทั้งจำนวนของกระทงและกระทงโฟม ซึ่งแต่ละปีทางกทมเขาก็จัดเก็บถ้าเป็นวัสดุธรรมชาติ ก็จะนำไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ส่วนกรณีของกระทงโฟมก็จะนำไปฝังกลบ ซึ่งนั่นก็หมายถึงจำนวนขยะและงบประมาณที่เพิ่มขึ้นด้วย จึงน่าจับตานะครับว่าแล้วในวันนี้สถิติของกระทงนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังสามารถที่จะไปร่วมสืบสานประเพณี รวมถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยววิถีชุมชนเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนั้นกทมเองก็สามารถที่จะมีรายได้จากกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ